สวัสดีครับ FC หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับ FC กัน คลิปนี้ผมได้นำหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 ลงคลิปให้กับ FC ที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนาผมก็ได้นำเลขสูตรการคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปตัวเลขเด่น จับคู่ชุด 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวในชุด 2 ตารางให้กับ FC ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สอนวิธีการคำนวณหาเลขเด่น หลักพันหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วย เพื่อนำเลขตัวเด่นจับคู่ชุด 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวบนล่างเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยลาวพัฒนาเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 12 พฤษภาคม 2568 กันก่อนครับ ผลการออกรางวัลที่ 1 3 6 2 5 3 2 3 6 2 5 3 2 เลขท้าย 4 ตัวครับ 2 5 3 2 2 5 3 2 3 ตัวบน 5 3 2 5 3 2 ตัวบน 3 2 3 2 2 ตัวบน 2 5 2 ตัวล่างนะครับ 2 ตัวบน 3 2 2 ตัวล่าง 2 5 2 5 นี้เป็นผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดล่าสุดครับ ก็ต้องขออภัย FC กันนี่ครับที่ตั้งความหวังไว้ครับงวดล่าสุดหลุดนะครับทั้งบนทั้งล่างครับต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ มาลุ้นกันต่อครับงวดวันที่ 14 ครับนะผมก็ได้คิดสูตรคำนวณให้กับ FC ดูเป็นแนวทางกันอีกเช่นเคยครับ มาดูที่หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับ ผมได้นำเลขท้าย4ตัวงวดล่าสุดซึ่งออก 2532 มาเป็นแนวทางการคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละหลักครับ ดูหลักพันกันนะครับ หลักพันจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 สูตรคำนวณ ในแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักพันงวดล่าสุดก็คือ 2คำนวณครับสูตรที่ 1 ได้ 4 เป็นตัวตั้ง 4 ตัวนี้ได้จากการนำหลักพันคือ 2 ให้บวกนะครับ2บวก2เท่ากับ4บวก4เอา4ตั้งตั้ง4บวกจากเลข4เพิ่มไปเลขค่าตัวกันแล้วครับ4 5 6 7 8 9 0 1 2ต่อไปหลักพันสูตรที่ 2 ได้ 9 เป็นตัวตั้งครับ 9 ตัวนี้ได้จากการนำหลักพันงวดล่าสุดคือ 2 ให้บวกหลักพันก่อนนั้นนั่นคือ 8 ครับ2 8เท่ากับ10นะครับ10เอา0เรามาตั้งตั้ง0นับลดจาก0 1แต้มคือ9บวกจากเลข9เพิ่มไปให้9ตัวกันแล้วครับ9 0 1 2 3 4 5 6 7ต่อไปหลักพันสูตรที่ 3 ครับได้ 8 เป็นตัวตั้งครับ 8 ตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขครับ ให้นำหลักนะครับ หลักร้อยคือ 5 บวกหลักพันคือ 2 ครับ5บวก2เท่ากับ 7นำผลลัพธ์คือ 7 บวกหลักพันคือ7บวก2เท่ากับ9บวกกับ9 9จะเรามาตั้งตั้ง 9 นับลดจาก 9 1แต้มคือ 8 บวกจากเลข8เพิ่มไปเลข9ตัว 9แล้วครับ8 9 0 1 3 4 5 6 ต่อไปหลักพันสูตรที่ 4 ครับได้ 6 เป็นตัวตั้ง 6 ตัวนี้ได้จากการนำหลักหน่วยบนคือ 2 บวกหลักพันคือ 2 ครับ2บวก2เท่ากับ 4นำผลลัพธ์คือ 4 บวกหลักพันคือ 2 ครับ4บวก2เท่ากับ 6 แล้วก็6เอา6มาตั้งตั้ง 6 แล้วก็บวกจากเลข6เพิ่มไป ให้เลข9ตัวกันแล้วครับ6 7 8 9 0 1 2 3 4เมื่อครบ4สูตรคำนวณหลักพันให้นับแต้มจนกันทั้ง4สูตรนะครับจะได้ได้ผมนับแต้มจนได้ครับมี1 2 4 6 9 0ครับ1 2 4 6 9 0ได้6ตัวใน6ตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงเด่นครับผม1เลข1เลข4เลข6เลข9ครับ1 4 6 9 4ตัวครับดึง4ตัวจาก6ตัวเป็นเลขเด่นประจำหลักพันครับ1 4 6 9ครับมาดูสูตรหลักร้อยต่อครับทั้ง4สูตรครับในสูตรจะนำตัวเลขหลักร้อยงวดล่าสุดก็คือ5มาก่อนครับสูตรที่1ใน0เป็นตัวตั้ง0ในจากการนำหลักร้อยคือ5ให้บวกตัวครับ5บวก5เท่ากับ0เท่ากับ10ครับบวก10เอา0เรามาตั้งตั้ง0แล้วก็บวกจาก0เพิ่มไปเลข9ตัวกันละครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8ต่อไปหลักร้อยสูตรที่2ครับได้9เป็นตัวตั้งครับ9ตัวนี้ได้จากการนำหลักร้อยงวดล่าสุดก็คือ5บวกหลักร้อยก่อนนั้นนั่นอีกวันหนึ่งคือ5ครับ5บวก5เท่ากับ10ครับกับ10เอา0ลงมาตั้งตั้ง0นับลดจาก0 1แต้มคือ9แล้วก็บวกจากใน9เพิ่มไปให้เลข9ตัวกันแล้วครับ9 0 1 2 3 4 5 6 7ต่อไปหลักร้อยสูตรที่3ครับได้7เป็นตัวตั้งครับ7ตัวนี้ได้จากการนำหลักพันคือ2บวกหลักร้อยคือ5ครับ2บวก5เท่ากับ7เพราะอะไรครับ7เอา7ตั้งตั้ง7บวกจากนี้7เพิ่มไปให้เลข9ตัวกันแล้วครับ7 8 9 0 1 2 3 4 5ต่อไปหลักร้อยสูตรที่4ครับได้2เป็นตัวตั้งครับ2ตัวนี้ได้จากการนำหลักหน่วยบนคือ2บวกหลักร้อยคือ5ครับ2บวก5เท่ากับ7นำผลลัพธ์คือ7บวกหลักร้อยคือ5ครับ7บวก5เท่ากับ12วันที่2เอา2เรามาตั้งตั้ง2บวกจากเลข2เพิ่มไปเลข9ตัวกันละครับ2 3 4 6 7 8 9 0เมื่อครบ4สูตรคำนวณหลักร้อยให้นับแต้มจนกระทั่ง4สูตรก็จะได้เลขที่ผมนับแต้มจนนะครับ2 3 4 5 7 0ครับ2 3 4 5 7 0ได้6ตัวใน6ตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงเด่นครับผมดึงเลข2ดึงเลข3เลข4เลข7ครับ2 3 4 7 4ตัวนะครับเป็นเลขเด่นประจำหลักนะครับ2 3 4 7นะครับมาดูสูตรหลัก10ครับผมนำหลักเอกหลัก10งวดล่าสุดนะครับคือ3คำนวณครับทั้งหมด4สูตรครับนำเลข3หลัก10มาสู่คำนวณสูตรที่1ได้3เป็นตัวตั้ง3ตัวนี้ได้จากการนำครับได้จากการนำหลัก10งวดล่าสุดก็คือนะครับคือ3นะครับให้บวกตัวเองครับ สูตรที่ครับ3เป็นตั้งได้กับได้นำหลัก10คือ3มาตั้งเลยครับ3มาตั้งนะครับตั้ง3บวกจากเลข3เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ3 4 5 6 7 8 9 0 1ต่อไปหลัก10สูตรที่2ได้4เป็นตัวตั้ง4ตัวนี้ได้จากการนำหลัก10วันสุดคือ3บวกหลัก10ก่อนนั้นคือ1ครับ3บวก1เท่ากับ4เมื่อกับ4ตั้ง4บวกจากเลข4เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ4 6 7 8 9 0 1 2ต่อไปหลัก10สูตรที่2ได้9เป็นตัวสูตรที่3ครับได้9เป็นตัวตั้ง9ตัวนี้ได้จากการนำตัวเลขครับให้นำหลักแสนคือ3บวกหลัก10คือ3ครับ3 3เท่ากับ6นำผลลัพธ์คือ6บวกหลัก10อีกทีครับ6บวก3เท่ากับ6 3เท่ากับ9ครับแล้วกับ9เอา9ตั้งตั้ง9แล้วบวกจากเลข9เพิ่มไปใน9ตัวกันแล้วครับ9 0 1 2 3 4 5 6 7ไปหลัก10สูตรที่4ครับได้8เป็นตัวตั้งครับ 8ตัวนี้ได้จากการนำตัวเลขครับให้นำหลักหน่วยบนคือ2บวก10คือ3ครับ2บวก3เท่ากับ5นำผลลัพธ์คือ5บวก10คือ3ครับ5บวก3เท่ากับ8เลือกกับ8เอา8ตั้งตั้ง8บวกจากได้8เพิ่มไปใน9ตัวกันละครับ8 9 0 1 3 4 5 6เมื่อครบ4สูตรคำนวณหลัก10ให้นับแต้มจนคันทั้ง4สูตรครับจะได้เลขที่ผมนับแต้มจนครับมี1 4 5 6 9 0ครับ1 4 5 6 9 0ได้6ตัวใน6ตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงเด่นครับผมในเลข1ดึงเลข4ดึงเลข6ดึงเลข9ครับ1 4 6 9ดึง4ตัวจาก6ตัวนะครับเป็นเลขเด่นประจำหลัก10ครับมาดูสูตรหลักหน่วยต่อคำนวณ4สูตรครับแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักหน่วยกดล่าสุดก็คือ2คำนวณครับสูตร1ใน4เป็นตัวตั้ง4ได้จากคำนำหลักหน่วยคือ2บวกเติมครับ2บวก2เท่ากับ4เมื่อเท่ากับ4ตั้ง4บวกจากได้4เพิ่มไปใน9ตัวก็แล้วครับ4 6 7 8 9 0 1 2ต่อไปหลักหน่วยสูตรที่2ได้2เป็นตัวตั้ง2ตัวนี้จากการนำหลักหน่วยสุดคือ2บวกหลักหน่วยก่อนนั้นคือ8เข้า2 8เท่ากับ10เมื่อได้10เอา0หลังบวกหลักหน่วยเท่ากับ0บวก2เท่ากับ2แล้วก็2ตั้ง2บวกจากได้2เพิ่มไปเลข9ตัว9แล้วครับ2 3 4 6 7 8 9 0ไปหลักหน่วยสุดที่3ได้6เป็นตัวตั้งครับ6ตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขครับให้นำหลักพันครับ หลักพันคือ หลักพันให้นำตัวเลขนะครับหลักแสนคือ3ครับบวกหลักหน่วยคือ2ครับ3บวก2เท่ากับ5นำผลลัพธ์คือ5บวกหลักหน่วยคือ2ครับ5บวก2เท่ากับ7เมื่อกับ7เอา7มาตั้งตั้ง7นับลดจาก7 1แต้มคือ6บวกจากเลขของเพิ่มไปเลข9ตัวก็แล้วครับ6 7 8 9 0 1 2 3 4แต่เป็นหลักหน่วยสูตรที่4ครับได้9เป็นตัวตั้งครับ9ตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขครับให้นำหลักพันหลักร้อยครับให้นำหลักร้อยคือ5บวกหลักหน่วยคือ2ครับ5บวก2เท่ากับ7นำผลลัพธ์คือ7บวกหลักหน่วยเท่ากับ7บวก2เท่ากับ9เมื่อได้กับ9 9เรามาตั้งตั้ง9บวกจะได้9เพิ่มไปใน9ตัวกันแล้วครับ9 0 1 2 3 4 5 6 7เมื่อครบ4สูตรคำนวณหลักร้อยให้นับแต้มจนกันทั้ง4สูตรครับจะได้เลขที่ผมนับแต้มจนครับ2 4 6 7 9 0ครับ2 4 6 7 9 0ได้6ตัวใน6ตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงเด่นครับผม1เลข2เลข4เลข7เลข9ครับ2 4 7 9ดึง6ตัวครับ2 4 7 9เป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยครับนี่เป็นสูตรคำนวณครับหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่14พฤษภาคมครับมาดูการจับคู่2ตารางและ2ตัวบนครับดูชุด2ตารางกันครับชุด2ตารางผมนำหลักพัน4ตัวครับ1 4 6 9จับคู่กับหลักร้อย4ดูครับ3 2 3 4 7ในชุด2ตัวล่างหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ1วัน10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับเฮ1 2 1 3 1 4 1 7 4วัน10จับคู่หลักหน่วย4ตัวใหญ่4 2 4 3 4 4 4 7 6วางละ10จับคู่หลักหน่วย4ตัวนะครับจะได้6 2 6 3 6 4 6 7 9วันละ10จับคู่หลักหน่วย4ตัวใหญ่9 2 9 3 9 4 9 7ครับทั้งหมด16ชุดครับนี่เป็นชุด2ตัวล่างชุดตรงๆ16ชุดมาลุ้นกัน16ชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับมาดูการสรุปชุด มาดูการจับคู่2ตัวบนต่อครับชุด2ตัวบนผมจะนำหลัก14ตัวครับ1 4 6 9จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับ2 4 7 9จะได้ชุด2ตัวบนหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ1วัน10จับคู่หลักหน่วย4ตัวไอ้1 2 1 4 1 7 1 9 4วัน10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับ4 2 4 4 4 7 4 9 6วัน10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับ6 2 6 4 6 7 6 9 9วัน10จับคู่หลักหน่วย4ตัวไอ้9 2 9 4 9 7 9 9ทั้งหมด2ตัวบนจับคู่ไว้16ชุดครับนี่เป็นชุดตรงๆมาลุ้นครับ16ชุด2ตัวและ16ชุด2ตารางจะมาหรือไม่ครับมาดูการสรุปชุดเด่นครับผมได้นำสูตรมาเทียบมาชนมาตัดเพื่อสรุปชุดเด่นในชุด2ตัวล่างก่อนนะครับ ชุด2ตารางทั้งหมด16ชุดผมได้ตัดแล้วครับสรุปได้ดังนี้ครับชุดเด่นครับที่ตัดแล้วครับก็จะมี6 2 6 4 9 2 9 7ครับ6 2 6 4 9 2 9 7 4ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่นตัดจาก16ชุดมาครับมาลุ้นครับ4ชุดเด่น2ตารางจะมาหรือไม่ครับหรือจะอยู่ในกลุ่ม16ชุดนี้ครับ FC ท่านใดมีสูตรคำนวณได้เลขเด่น2ตารางก็นำมาเทียบไปชนกันครับจะได้ตัวเด่นที่ถูกใจท่านมากที่สุดครับมาดูการสรุปชุดเด่น2ตัวบนต่อครับในชุด2ตัวบนตามสูตรคำนวณจากผู้ไว้16ชุด ผมได้นำสูตรมาเทียบมาชนมาตัดเพื่อสรุปชุดเด่นครับชุดเด่นที่ตัดแล้วครับสรุปได้ดังนี้ครับชุดเด่นก็มี4 2 6 2 4 2 6 4 6 9 9 7ครับ4 2 6 4 6 9และ97ทั้งหมด4ชุด4ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่น2ตัวบนครับตัดจาก16ชุดมาครับมาลุ้นครับ4ชุดเด่นจะมาหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่ม16ชุดนี้ครับ FC ท่านใดมีสูตรคำนวณได้ในเกณฑ์2ตัวบนนำมาเทียบมาชนกันนะครับจะได้ตัวเด่นที่ถูกใจท่านมากที่สุดครับมาดูชุด3ตัวต่อครับชุด3ตัวผมจะนำหลักร้อยครับดูที่หลักร้อยครับหลักร้อยตามสูตรคำนวณไว้4ตัวครับ2 3 4 7ครับ2 3 4 7ใน4ตัวนี้ผมดึง2ตัวครับดึงเลข4และดึงเลข7 2ตัววางหลักร้อยครับผมจะนำ4และ7มาจับคู่กับชุด2ตัว4ครับ4 2 6 6 4 6 9 9 7จะได้ชุด3ตัวหวยลาวพัฒนาจากนี้ครับชุด3ตัวที่สรุปจับคู่ไว้ครับ4วางหลักร้อยครับจับคู่ชุดเด่น2ตัว4ชุดครับย้าย4 4 2 4 6 4 4 6 9 4 9 7 7วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น2ตัว4ชุดจะได้7 4 2 7 6 4 7 6 9และ7 9 7ทั้งหมด8ชุดครับในชุด3ตัวชุดตรงๆ8ชุดมาลุ้นกันครับ8ชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับมาดูการสรุปชุดเน้นชุดรองครับดูที่ชุด2ตารางก่อนนะครับในชุด2ตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้16ชุดสรุปชุดเด่น4ครับ4ชุดเด่นก็มี6 2 6 4 9 2 9 7ครับทั้งหมด4ชุดครับชุดเน้นครับผมเน้นไปที่97นะครับเน้นไปที่97ครับส่วนชุดรองครับรองมาที่64ครับ เน้น 97 รอง 64 ครับนี่คือ 2 ตัวล่างครับและมาดูการสรุปชุดเน้นรอง 2 ตัวครับในชุด 2 ตัวตามสูตรคำนวณจับคู่ 16 ชุดสรุปใน 16 ชุดสรุปชุดเด่นไว้ที่ 4 ชุดครับ 4 ชุดเด่นมี 4 2 6 4 6 9 9 7 ครับชุดเน้นครับ ผมเน้นไปที่นะครับผมเน้นไปที่ 69 ครับเน้นไปที่ 69 รองที่ 97 ครับรอง 97 เน้น 69 รอง 97 นะครับนี่เป็นชุดเน้นรอง 2 ตัวบนครับและในชุด 3 ตัวครับตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้ 8 ชุดครับใน 8 ชุดนี้ครับชุดเน้นครับผมเน้นไปที่ 769 ครับเน้นไปที่ 769 ครับ เน้น 769 ส่วนชุดรองครับรองมาที่ 497 ครับเน้น 769 รอง 497 นะครับนี่เป็นชุดเน้นรอง 3 ตัวจาก 8 ชุดเหลือ 2 ชุดครับมาลุ้นกันครับจุดเน้นรอง 2 ตัวบน 2 ชุดครับ 64 และ 97 ครับ2ตัวล่าง 2 ชุดครับ 64 และ 97 ครับ 2 ตัวบน 2 ชุด 69 และ 97 3 ตัวบน 2 ชุดครับ 497 และ 769 จะมาหรือไม่ครับนี่คือชุดสรุปเน้นรองครับ มาดูชุด 4 ตัวนะครับชุด 4 ตัวผมจะนำชุดเน้นรอง 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง 2 ชุดครับ 64 และ 97 จับคู่ชุดเน้น 2 ตัวบน 2 ชุดครับ 69 และ 97 ครับจะได้ชุด 4 ตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ ชุด 4 ตัวครับที่สรุปจับคู่เด่นไว้ครับมี 6 4 6 9 6 4 9 7 9 7 6 9 และ 9 7 9 7 ทั้งหมด 4 ชุดครับนี่เป็นชุด 4 ตัวชุดตรงๆครับมาดูการสรุปชุดฟันธงครับผมจะสรุปท้าย 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัว 2 ตารางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 ให้กับ FC ดูเพื่อเป็นแนวทางครับในชุด 4 ตัวตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้ 4 ชุด 4 ชุดนี้ชุดฟันธงครับ4 ตัวครับเด่นที่สุดในที่ 9769 ครับ 9769 ครับ 3 ตัวบนสรุปฟันธงไปที่ 769 ครับ 769 ครับ2 ตัวสรุปฟันธงไปที่ 6969 2 ตารางสรุปฟันธงไปที่ 9797 นะครับนี่เป็นชุดสรุปฟันธง4 ตัว 3 ตัวบน 2 ตัวและ 2 ตัวล่างครับมาดูชุดเด่น2 ตัวบนล่างครับตามสูตรคำนวณจับคู่เด่นในชุด 2 ตัวไว้มีอะไรครับชุด 2 ตัวก็จะมี 6 2 6 4 9 2 9 7 4 2 และ 69 ทั้งหมด 6 ชุดครับในงวดนี้ครับ 6 ชุดครับเพราะตัวเลขบนล่างซ้ำกันครับ 6 ชุดใน 6 ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่น2 ตัวมาได้ทั้ง2ตัวบนทั้ง2ตารางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับนี่เป็นข้อมูลหวยลาวครับผมได้นำลงคลิปให้กับ FC ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการตัดสินใจครับตัวเลขทุกตัวเลขไปได้สูตรคำนวณครับสูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรจะออกตามสูตรที่ผมคำนวณหรือไม่ก็ต้องรอติดตามผลกันเอาสลากหวยลาวพัฒนากันได้งวดประจำวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับ ขอบคุณ FC หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางวิธีการคิดการเดินสุดหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 ลงคลิปให้กับ FC ดูเป็นแนวทาง ฝากกดติดตามด้วยครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆ เลขเด่นๆลงคลิปให้กับ FC ดูเป็นแนวทางในคลิปต่อไปครับ FC ท่านไหนครับ ถ้าท่านโชคดีแล้วครับ อยากให้กำลังใจสนับสนุนในการทำคลิปลงคลิปกับแอดมินก็ตามช่องทางนี้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นช่องทางที่ให้ FC ครับท่านที่โชคดีแล้วครับ อยากจะสนับสนุนในการทำคลิปการลงคลิป ให้กำลังใจกับแอดมินก็ช่องทางนี้นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่ได้ทำการสนับสนุนตลอดมาครับขอให้โชคดีทุกท่านเฮงๆปังกันตลอดไปครับ และขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ